ไม่ได้ให้เกียรติสถานที่โรงเรียนหญิงลุ่งหญิงล้วนเลย
อะไร
พี่เลือกเพลงให้เกียรติโรงเรียนหญิงล้วนด้วยพี่
อันนี้
สวรรค์ชั้น7ไหนอะ
อันนี้พี่มา
ฮะ
ครับ ให้ขอบคุณครับ ลองด้วยให้อะไรให้ลองด้วย
สั่งด้วย
คุณและคุณ
เอ้างั้นผมก็ต้องเป็นแกงส้มสิเนี่ยพี่ เป๊ะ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  เป๊ะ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  พอได้ป่ะ ผมว่าผมแกงส้มนะ
แต่โดยปกติเนี่ยคนก็ทักตั้มว่าเป็นแกงส้มอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ล่าสุดไปสนามบินที่หนึ่ง คุณป้าก็เดินมา
ถามว่า
แกโซ่แกโซ่ ชื่อผมแกโซ่เนี่ยแกโซ่แน่ๆขอถ่ายรูปหน่อย คุณป้าคะต้าชื่อต้าครับผม
ต้าด้วย
ชื่อต้าโอ้โหคุณป้าทักมั่นใจมากด้วย
ถ้าพูดขนาดนี้
อ่ะฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นแกงส้ม
ครับ
อยากเห็นตั้มเป็นแกงส้มไหมฮะ อยากเห็นตั้มเป็นแกงส้มไหม
เป๊ะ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 
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือ
แอดลิบไง เดี๋ยวเป๊ะเป๊ะอะไรนะ ท่านขึ้นเขา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวท่อนขึ้นพี่ให้เราเริ่ม
กดดันผมซะงั้นมาลองดู
โอเค music จัดมาให้ตั้มหน่อยบ้าง ทุกคนตั้งใจฟัง
โอ้ย ใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยเป็นตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
แต่วันที่คุณเดินเข้ามา
เต้นท่าแกงส้ม มันโอ้ยบอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง
Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ไม่เบานะ
ที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ว่าและอยากมีหวาน เดี๋ยวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา
วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
If you wanna be my baby, If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนวะ
ดังกว่านี้นะ
มีแต่คน คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด
เอาตั้มจัดตั้ม
ถูกไหม
ไม่ทราบว่ากางเกงมีอะไรติดที่ก้นฮะ
โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณนั้น
โอ้โอ้
ตั้งแต่วันที่ โอ้บอกหัวใจเอาไว้ว่า
Oh if you wanna be my baby
And you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำลายอีกครั้ง ที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำลายอีกครั้ง
เดี๋ยวก่อน
สุดยอดเลย
นาย
ครับผม
ท่าตะกี้คืออะไรอ่ะ
Moonwalk ใช่ป่ะ
แฟนคลับตั้มครับช่วยซื้อกางเกงตัวใหม่ให้ตั้มด้วยนะฮะ รู้สึกว่าตัวนี้จะฟิตแล้วที่ก้นจะขยับลำบากยังไงไม่รู้
นิดนึงนิดนึงแหมวันนี้ ยินดีมากๆที่ได้เอาป้ายไฟพี่ฮั่นเหน็บจักรแลตัวเอง
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติพี่ขนาดนั้น
ถือว่าโอเคครับผม พี่